มา ปฏิบัติการลับ ช่องเขานะครับผมเนื่องจากว่าเวทของ มีตรงนี้ นี่ไง แทรกซึม ราคาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง มาพร้อมแล้วไป เอาละ เราอยู่ที่ไหนตอนนี้ โอเค ภารกิจของเรานะครับก็คือ ในแทรกซึมไปที่ช่องเขาและนำ ยุทธภัณฑ์ออกมา เอ๊ะ อ้าวงั้นเราก็ถอยทัพได้เลยสินะ แต่ยังก่อนครับมาเรามาดูกระเป๋ากัน จริงๆเลยไหม เรามาสำรวจกันก่อน นี่ก็10,000แล้วเนี่ย หลักหมื่นเลยนะเราสามารถถอยทัพได้เลยนะแต่ว่ายังก่อน มันดูง่ายเกินไป ตรงนี้พวกมันก็จะโผล่มานะ ผมหมายถึงทหารรับจ้าง ของระเบิด มันต้องมีระเบิดเฮฟวี่อยู่นี่นั่นไงว่าแล้ว กล่องกระสุนปืนนี้ใช้กระสุน9 มม.ที่ไม่ใช่9 เมตรนะ มีไหม มีครับ แน่นอนว่าเราก็ต้อง เตรียมตัวเพ่น <laughs> ในระหว่างที่ผมจะเตรียมตัวเพ่นนะฮะยังไงก็ต้องได้แวะฟาร์มแค่ไม่กี่อย่าง มีใครไหม ผมต้องคอยดู รอบๆไปด้วยนะ ปืนสั้น ขายได้ราคา 2,000 ว่ะ โอเคเตรียมตัวชิ่ง อาจจะต้องมีตัดนิดหน่อยนะเพราะว่ามันไกลมากกว่าผมจะไปถึง บริเวณถอนกำลังนะอาจจะรีบจบหน่อยเพราะว่ามันผ่านพอดีเลย ของที่เราเซตมา ตั้งแต่เริ่ม 10,000 พอดี โอเค ตัดแค่บางส่วนนะ โอเคแวะผ่านมาถึงตรงบริเวณโรงงานเล็กนะ และบริเวณนั้นข้างในมีโคตรเยอะมาก แต่เจ้าดูพวกมันไม่แฝงตัวที่เราจะ อะไรวะเนี่ย แวะสักหน่อย แต่มันก็มีคน เฮ้ยตามเรามาวะ อาจจะไม่ได้แวะฟาร์มนะโอเคงั้นวิ่งต่อแล้วกันไม่แวะละ ไม่งั้นเดี๋ยวภารกิจจะล้มเหลวเพราะว่าเวลา cooldown ของแผงตัวนี้ต้องใช้เวลาประมาณเกือบ15นาทีเลยนะโอเคตัด ระหว่างทางก็เจอเบาะแสบางอย่าง มีทหารติดอาวุธถูกสังหาร มีกระเป๋าเป้ด้วย ค้นให้หมด ของระเบิด โอ้มันต้องมีคนดักแน่ โอเคเลยอีกระยะทางประมาณอีก170เมตร ผมเดินผ่านมาถึงตรงพื้นที่ไร่ทิศตะวันออก มันจะมีคนดักไหมนะ ขอลองแวะไปเช็คดูอะไรสักหน่อยแล้วกัน ถึงแล้วเขา มีใครอยู่ไหมฮัลโหล มีคนฟาร์มว่ะแล้วก็ทิ้งกระสุนลูกซองไว้ด้วย กล่องระเบิด เนี่ยกระสุนลูกซอง ของพยาบาลถูกเปิด แต่เก็บไปหมดหรือเปล่า น่าจะเอาไปหมดนะ อันนี้ขายได้1,000 อุ๊ยตกใจศพ <laughs> ก็นึกว่าอะไร เอาละถอนกำลังได้ อีกแค่140 เมตรเอง นิดเดียว เดี๋ยวก็ถึงอะ เพราะว่าคลิปมันดูสั้นมาก <laughs> สั้นจริงๆ แต่ก็ต้องเช็คให้ชัวร์ว่ามีใครอยู่ตรงนี้ ผมจะอ้อมไปด้านข้างดู มันจะไม่มีใครดักนะ เช็ค ยังก่อน ขอดูบริเวณรอบๆให้แบบ แน่ชัดกัน โอเคถอนกำลังได้ และในที่สุด เย่ ต้องรีบจบนะ ผ่านภารกิจพอดีเลย งั้นเรามาดูผลกันแล้วว่าเราเดินไปยังที่ไหน เอาละ ดูเส้นทางที่เราเดินมาผมนั่นคือตรงบริเวณ นี้ เข้าสู่พื้นที่ แล้วก็เดินตรงระเบิด กล่องกระสุน กล่องอาวุธไม้ แล้วก็เข้าสู่พื้นที่บริเวณนี้ แล้วก็เข้าสู่พื้นที่ตรงบริเวณนี้ ค้นหาอาวุธกลางโล่งโจ้งครับไม่มีอะไรเลย กองระเบิดก็โล่งโจ้งครับ แล้วก็ กล่องพยาบาล และ กำลังตรงบริเวณนี้ครับ เพราะแผนที่ ช่องเขานี้มันว่างจริงๆนะฮะ ถ้าจะมียาขันกันจะดี เอาละก็ประมาณนี้นะและภารกิจ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผม เพราะว่าของเซ็ตของ แฝงตัวคนเนี้ย มีครบ 10,000 พอดีเลย เอาละ ตัดคลิปเพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ต่อนะ ยังไม่จบนะ ไปละ